สวัสดีค่ะพบกับช่องฝันดีกับเลขนำโชคอีกแล้วนะคะก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะฝันเห็นตำรวจจับฝันว่าตำรวจจับฝันเห็นตำรวจในเครื่องแบบฝันว่าเห็นตำรวจในเครื่องแบบมีคำทำนายฝันพร้อมเลขเด็ดนำโชคว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะฝันเห็นตำรวจจับฝันว่าตำรวจจับทำนายฝันว่าต้องระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ที่จะไม่ค่อยปกติเป็นเหตุให้ท่านกังวลใจชีวิตราบเรียบจะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่องระวังสัญชาตญาณกล้าได้กล้าเสียของคุณจะทำให้คุณพลาดพลั้งได้ดวงด้านความรักคนโสดจะได้พบรักกับคนที่อยู่ทางไกลและพบรักในต่างแดนคุณมีแววได้คนอายุน้อยกว่ามาเป็นเพื่อนสนิทและอาจจะพัฒนาเป็นแฟนได้ในอนาคตระวังจะมีเรื่องให้ต้องขัดแย้งและทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอย่างรุนแรงดวงด้านการงานการเงินงานที่ใช้การเจรจาจะไม่บรรลุผลต้องหาหนทางอื่นๆหรือต้องอาศัยบุคคลอื่นยื่นมือเข้ามาช่วยอีกประมาณสองเดือนการเงินของคุณจะมั่นคงและดีขึ้นกว่าเก่าคุณอาจจะถูกเลิกจ้างโดยไม่รู้ตัวต้องพยายามทำผลงานเสมอต้นเสมอปลายอย่าชะล่าใจเชียวเลขนำโชค สี่ ห้า หก เจ็ด หก ห้า สาม หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ดฝันเห็นตำรวจในเครื่องแบบฝันว่าเห็นตำรวจในเครื่องแบบทำนายฝันว่าใครที่คิดจะซื้อของหรือขยับขยายธุรกิจก็ให้รีบทำเพราะโอกาสกำลังดีทำดีจะได้ผลดีกลับคืนโดยเร็วใครที่ประสงค์ร้ายกับคุณก็จะได้ผลร้ายกลับคืนไปอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตเปลี่ยนแปลงแต่มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆในชีวิตดวงด้านความรักคนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่ายังไม่เจอคนที่โดนใจต้องใจเย็นอย่างที่โบราณท่านว่าไว้ช้าๆได้พร้าเล่มงามจะมีญาติผู้ใหญ่คอยเป็นแม่สื่อช่วยผลักดันให้คุณได้ลงเอยกับคนที่คุณชื่นชอบช่วงนี้ความมีเสน่ห์ของคุณจะโดดเด่นมากทำให้คนรักของคุณเริ่มหึงหวงนะ ดวงด้านการงานการเงินอย่าให้ใครยืมเงินช่วงนี้โอกาสโดนเชิดเงินสูงต้องคิดตรึกตรองให้ดีๆก่อนตัดสินใจทางด้านการเงินดีมากแต่ก็ไม่เหลือเก็บหากเรียกร้องเก็บหนี้เก็บสินจากใครต้องใช้เวลาต้องอดทนพอสมควรถึงจะสามารถเก็บได้หมด เลขนำโชค สาม แปด แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด เพื่อนๆคนไหนเคยฝันเห็นตำรวจลักษณะอย่างไรอย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ